พี่สกุนตอนนี้นันหนาวแล้วว่าน้องทางนั้นนันหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่ายังน้องมีผู้เบ่ายังที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธออ่างว่างบานพี่สกุนตอนนี้นันหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นนันหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้เบ่ายังน้องมีผู้เบ่ายังที่แค่อยากอยู่ข้างๆ หักายไม่เท่าไรแต่เงาใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกคำเช้าว่าเรานั้นได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมาแม่ยามคำคืนจะหลับนอนไม่อยากกอดมอนอยากกอดเธอเคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไปอยู่ไหนยังคิดถึง